เมืองสกลนครซิตี้ทริปนี้อยู่กับผมมอสผจญจรทริปนี้จะพาไปเที่ยวเมืองโบราณนะครับ ไปกันครับทุกคน
โบราณนะครับ เมืองขอมเลย อายุประมาณ สี่พัน ปีนะครับ
และนี่ก็คือหินที่เคยเป็นต้นไม้มาก่อนนะครับมีอายุประมาณหมื่นปีนะครับ
ต้นไม้กลายเป็นหิน
และถัดมาข้างหลังนะครับ
สิบล้านปีเลย
ก็จะเป็นสะพานขอมครับ หรือว่าสะพานหินนะครับ อายุประมาณ สี่ถึงห้าพัน ปีนะครับ มีพระพุทธรูปโบราณจัดแสดงอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นจำลองนะครับ ถัดมาประมาณเที่ยงๆครับ ผมมารอที่สวนสาธารณะนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเรือไปที่เกาะกลางนะครับ เมืองขอมนะครับ เกาะดอนสวรรค์นะครับ ผมนั่งรอประมาณสามชั่วโมงครับ ดีที่มีพระอาจารย์มานะครับ ผมก็เลยได้มากับพระอาจารย์ท่านนะครับ ขับเรือมาไม่ถึงสิบนาทีครับ ก็เราก็มาถึงเกาะกลางแล้วนะครับ น้ำก็จะแบบโหดำๆเขียวๆหน่อยนะครับ น่ากลัวมาก ก็คือโคตรขลังนะครับ บรรยากาศก็จะเย็นๆนะครับ ใกล้เข้าเกาะแล้วก็ขนลุกแปลกๆนะครับ พอขับมาเรื่อยๆอ้อมมาข้างหลังนะครับ ก็จะมีศาลาท่าเรือให้เราขึ้นข้างบนเกาะนะครับ ก็ดูต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ที่จริงผมเป็นคนกลัวน้ำนะ เออ กลัวแบบมีอะไรใต้น้ำ โอ้โห น่ากลัว เออ ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าอยู่บนเรือก็มีกลัวนิดๆบ้างครับ แต่ถ้าให้ลงไปลอยคอนี่โอ้โหไม่ไหวเลย และแล้วก็มาถึงท่าเรือกันนะครับ ก็มีถุงปลาข้างหน้าผมนะครับ หลวงตาซื้อมาปล่อยผมก็ได้มาร่วมทำบุญกับหลวงตาท่าน อืม เพื่อนบอกให้ผมช่วยปล่อยผมก็สาธุนะครับ ก็ถือของช่วย อืม เอาปลาขึ้นนะครับ ผมจบทริปนี้ก็ได้มีโอกาสไปไหว้หลวงตาที่วัดนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับ เข้าเรื่องต่อแล้วก็ช่วย อ่า พ่อออกนะครับ ถือถุงปลานะครับ เอาไปปล่อยนะครับ ก็มีแม่ค้าแม่ขายลอตเตอรี่นะครับ อยู่ข้างบนก็กับคนขับเรือนะครับ หลวงตาก็เรียกมาปล่อยปลาทำบุญด้วยกันนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็ไหว้พระอาจารย์นะ ไม่ได้กราบนะครับ ก็เอาข้าวของไปเก็บไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ ตอนปล่อย แล้วเราก็เดินถัดมานะ จะมีไก่แจ้มีนกยุงด้วยนะครับ อืม แปลกดีสวยมากเลย นึกว่าจะไม่มีสัตว์อยู่ข้างบนนี้ มี มีวัวกับควายด้วยนะ เออ เขาเลี้ยงอยู่บนเกาะนี้นะครับ อันนี้คือดอนสวรรค์นะครับ ผมก็เดินเล่นของผมไปเรื่อยนะ สำรวจนะครับ นี่เราก็ใช้กล้อง อ่า อินสตา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวหลักตัวเมนของผมเลย ณ ตอนนี้นะครับ เพราะว่ากล้อง GoPro โดนน้ำ โดนน้ำโขงครับ ไปลอยน้ำโขง ดับครับ เรียบร้อยเจ๊งครับ ขายทิ้งครับ ห้าร้อย อ่ะ ผมก็เดินมา มา หาไหว้พงไหว้พระนะครับ ไม่รู้จุดไหนเป็น จุดสำคัญแลนด์มาร์คตรงนี้นะ เราก็มาโดยไม่ได้ดูศึกษาอะไรเลยนะครับ มาด้วยใจอยากดูอยากเห็นแค่นั้นพอ อืม กราบพระเสร็จแล้วก็ มาที่โบสถ์นะครับ เห็นหลวงตากับ พ่อออกลูกศิษย์ มาไหว้ที่โบสถ์เนี่ยนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้ไหว้เลยนะครับ ที่โบสถ์ก็ กล้องไฟผม error ติดแดงครับ ไม่รู้เป็นอะไรสาเหตุจากอะไรนะ อ่า พ่อออกเพิ่นก็มาบอกว่า ให้ไปไหว้ บนโบสถ์สิ ไปไหว้ทำไมแถวนั้นนะ มันเป็น พญานงพญานาค เจ้าของที่ก็อยู่บนโบสถ์นะครับ ถัดมานี่เหมือนเป็นเหมือนบ่อน้ำนะครับ ข้างบน ไม่รู้ใช่ไหมนะครับ เป็น ที่เขาตั้งก็จะมีพญานาคนะครับ เป็นบ่อพญานาคหรือเปล่าผมก็ไม่ ทราบนะครับ นี่ จะซูมให้ดูนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครเห็นเลขก็ สาธุด้วยครับ เดินกลับมาครับ ตอนแรกว่าจะเดินอ้อมเกาะ เขาบอกว่าสองกิโล หลวงตาแบบ ผมเกรงใจหลวงตา เออ เดี๋ยวให้หลวงตารอก็เลยไม่ได้ไปครับ เดินแถวๆข้างหน้า เดินสำรวจเล่นครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะเลยครับ กลางคืนน่าจะน่ากลัว เออ แต่ตอนแรกผมคิดว่าจะมา นอนกลางเต็นท์ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว นี่ครับ ถัดมาจะเป็นศาลานะครับ ตอนแรกๆเลย เป็นพระ ขอมโบราณนะครับ ใครที่มาก็มากราบไหว้ทุกจุดเลยนะครับ นี่ องค์สีชมพูนิดๆนะ มีพญานาค บนเศียรนะครับ สวยมากเลยนะ เป็น ขอมงานเหมือนเขมรเลยนะครับ แล้วผมก็จะเดิน ไปที่ เหมือน เอ่อ กุฏิร้างมั้ง เอ่อ ข้างหลังก็จะมี ห้องน้ำนะครับ เราจะไปเดินเซอร์เวย์ดูนะครับ พาพ่อพ่อแม่แม่ดู มีต้นตรงต้นตาลนะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ยาวๆสูงๆ เต็มเลยครับ แล้วก็จะมี คนที่มากวาดลานวัดมั้งครับ อืม สะอาด เป็นทางเดินเลย อืม ผมไม่รู้ว่า น่าจะมีพระ แต่ก่อนน่าจะมีพระจำวัดอยู่นี่นะครับ ก็เดินมา โอ้โห เห็นงูครับ นอนขดหงายท้องอย่างนี้ อ่า ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรก็ตีเอานะครับ ก็ งูตายครับ ตอนแรกนึกว่างูแกล้งตาย อืม พอออกเดินมาครับ มาบอกให้ผมไปไหว้ ที่โบสถ์นะครับ ผมก็เข้าไปไหว้นะครับ นี่พาทุกคนมาเข้ามาที่โบสถ์เลยนะครับ สวยงามเข้มขลังครับ มีพระพุทธรูปเยอะแยะ พอไหว้พระเสร็จผมก็มา เอ่อขอ มาภาวนายกหินดูครับว่าจะยกขึ้นไม่ขึ้นนะ แล้วก็ ขอในเรื่อง ว่าผมทำจะสำเร็จไหมนะครับ ออกเดินทางก็ยกขึ้นครับสำเร็จ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ไหนก็ ติดตามรับชมได้นะครับ ขอบคุณครับที่ รับชม ไปครับ จบแล้วครับทริปนี้ ดอนสวรรค์